แชร์ประสบการณ์เที่ยวเวียดนาม 3 วัน 2 คืนแบบไปกับทัวร์ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง ดานัง บานาฮิล ฮอยอัน Xin chào สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ แล้ววันนี้นะคะอย่างที่บอกช่วงต้นคลิปค่ะ ว่าเราจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การเดินทางท่องเที่ยวไปยังประเทศเวียดนามนะสำหรับท่านใดที่กำลังจะเดินทางไปท่องเที่ยวกันอยู่ ไม่ว่าจะไปด้วยตัวเองหรือว่าอาจจะไปกับทัวร์นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะ เพราะว่าเราจะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่เราไปท่องเที่ยวมาแล้ว ซึ่งบริเวณเราได้ขึ้นไปเที่ยวในส่วนของบานาฮิลนะคะ แล้วก็ฮอยอันด้วยไปดูเรือกระด้งไปสะพานมังกรกันมาด้วย เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่าจากประสบการณ์ที่เราได้เดินทางไปเที่ยวมาแล้วนะคะ เรามีความประทับใจ หรือว่ามีข้ออะไรที่เราจะต้องเตรียมตัวอะไรกันยังไงบ้าง ก็นำมาแชร์นำมาฝากเพื่อนๆกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านที่ได้ติดตามชมคลิปเรานะคะ เราก็ได้พยายามที่จะสรุปมาเป็นข้อๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันค่ะ แต่ก่อนจะเข้าไปติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ BY Station หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับการเที่ยวเวียดนามกลางในรอบนี้นะคะ เราได้ไปกันที่เมืองดานังนะ แล้วก็ได้ขึ้นไปที่บานาฮิลด้วย แล้วก็ไปเมืองเก่านะคะฮอยอัน ซึ่งใช้เวลาในการเที่ยวเนี่ย3วัน 2 คืนด้วยกันนะคะ ไฮไลท์ในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของบานาฮิลนะเป็นหลักเลย แล้วก็จะมีอุโมงค์เก็บไวน์นะคะ หมู่บ้านแกะสลักนะคะ ล่องเรือกระด้ง แล้วก็ยังมีในส่วนของเมืองโบราณฮอยอันด้วย สะพานมังกร ตลาดฮานนั่นเองนะคะ และสำหรับในรอบที่เราไปนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นช่วงที่ฝนตกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการแบบว่าเตรียมความพร้อมมากกว่าคนอื่นๆนิดนึง ซึ่งจริงๆนะไม่ได้คิดถึงนะคะว่าไปแล้วจะแบบไปเจอสภาพอากาศที่อาจจะเปลี่ยนแปลง มีเจอแบบน้ำท่วมในเมืองกันด้วยเลยทีเดียว ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เตรียมของไปให้พร้อมสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ว่าสนุกกันไปอีกแบบนะคะ ถือว่าเป็นทริปที่อบอุ่นมากๆยิ่งเวลาขึ้นไปบนบานาฮิลนะคะ เพราะว่าอากาศจะหนาวแล้วเราก็แบบต้องเดินแบบถือร่มกันเลย แบบแทบจะกอดกันไปเลยค่ะ ก็สร้างความรักความอบอุ่นนะคะ ให้กับคนที่ได้ไปเที่ยวเลยในช่วงนี้นะคะ ความชุ่มฉ่ำกันเลย แล้วก็ยังมีเครื่องเล่นในส่วนของ indoor นะคะ ในส่วนของ outdoor เนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นเพราะว่าเจอฝนสำหรับสิ่งที่เราอยากจะนำมาแชร์ประสบการณ์นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการเตรียมเงินที่จะนำไปใช้ที่เวียดนามสำหรับค่าเงินเวียดนามนะคะ ก็คือสกุลเงินดง ซึ่งเราจะต้องมีการแลกเตรียมเงินเนี่ยเพื่อที่จะนำไปใช้ที่นู่นใช่ไหมคะหลายคนเนี่ยอาจจะตกใจว่าเอ๊ะทำไมค่าเงินเขาแบบแบงค์เขาเนี่ยจะใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นแบบมีราคาตั้งแต่ 1,000 ดง 2,000 ดง 5,000 ดง 10,000 20,000 50,000 แบงค์แสนนะคะแบงค์500,000อะไรแบบนี้เลย ซึ่ง 1,000 ดงเวียดนามนะคะจะอยู่ประมาณ 1.45 บาท 500,000เนี่ยจะอยู่ประมาณ 700 บาทไทยนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเงินเขาเนี่ยอาจจะทำให้เราเกิดความไม่คุ้นเคยนะคะ ก็ต้องมาแปลงกันนิดนึงนะคะว่ากี่บาทนะเวลาที่เราจะนำไปใช้ซื้อของอะไรแบบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าสถานที่ท่องเที่ยวบางที่เนี่ยเขาก็อาจจะรับเงินไทยพ่อค้าแม่ค้าบางทีก็พูดภาษาไทยนะคะ ให้เงินไทยได้บางที่ก็รูดบัตรได้ แต่ถ้าเกิดเป็นข้อแนะนำเนี่ยเราก็จะบอกว่าสำหรับในกรณีที่เราอยากจะซื้อของต่อราคาเนี่ยที่จะไปเที่ยวช้อปปิ้งให้ต่อด้วยสกุลเงินนั้นนะคะ คือถ้าต่อด้วยสกุลเงินดองก็ดอง ถ้าต่อด้วยราคาไทยก็ราคาไทยนะคะ แล้วก็ในส่วนของนำเงินมาชำระเนี่ยให้เราเนี่ยไม่หยิบเงินออกมาทั้งหมดนะคะที่เราเตรียมไปให้เราเลือกดึงเงินบางส่วนขึ้นมาให้กับเขาบางทีเขาก็จะช่วยทอนช่วยบอกเรานะคะว่าแบงค์นี้พอแบงค์นี้ไม่พออะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าไม่แนะนำว่าให้ดึงออกมาทั้งหมดเดี๋ยวมันอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้สำหรับการที่เราจะจับจ่ายซื้อของช้อปปิ้งที่นู่นเดี๋ยวเขาอาจจะเห็นว่าเราแบบเราเตรียมเงินไปเท่าไหร่นะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่านำมาแชร์กันอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นในเรื่องของสภาพอากาศค่ะคุณอาจจะเจอฝนกันได้บ้างนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าเสื้อกันฝนเนี่ยที่เราอาจจะเตรียมไปเนี่ยเราอาจจะคิดว่าแค่แบบเสื้อกันฝนจากเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรเงี้ยที่เราซื้อตามร้านทั่วๆไปนะคะก็น่าจะเพียงพอแล้วแต่ปรากฏว่าไม่เพียงพอที่จะสู้กับสภาพอากาศนะคะถ้าคุณเจอฝนตลอดเวลาหรืออะไรแบบนี้นะคะก็เลยจะแนะนำเสื้อกันฝนนะคะที่มันค่อนข้างจะมีคุณภาพหน่อยนะคะเดี๋ยวเราขึ้น insert ให้ดูตรงนี้นะสำหรับเสื้อกันฝนหนานะคะแล้วก็เหมาะสำหรับการใช้งานมากๆเลยในเรื่องของสภาพอากาศค่ะถ้าเกิดเจอฝนนะคะก็ยังรวมไปถึงอุปกรณ์ป้องกันต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นร่มแต่ร่มของที่โรงแรมนี่ก็แข็งแรงอยู่นะคะแบบเขาเป็นคันใหญ่ไปเลยอะไรแบบนี้แล้วก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ป้องกันฝนต่างๆนะคะในส่วนของอุปกรณ์ป้องกันฝนต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถุงหุ้มกระเป๋าเดินทางของเราอีกทีนะคะที่ใช้สำหรับการกันฝนนะหรือว่าอาจจะเป็นหุ้มรองเท้าก็ได้เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ใส่ครอบรองเท้าเราไปทีให้รองเท้าเราไม่เปียกนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนก็ลองเตรียมตัวกันดูนะสำหรับใครที่อาจจะไปในช่วงที่แบบอาจจะเจอสภาพที่แบบอาจจะต้องเจอฝนกันบ้างนะคะประเทศเขานะคะก็จะเป็นการขับรถเลนขวานะคะไม่เหมือนบ้านเรานะบ้านเราขับรถเลนซ้าย vietnam จะขับรถเลนขวาการบีบแตรเนี่ยเขาก็จะเป็นการบีบแตรเพื่อป้องกันได้ยินเสียงปี๊ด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 อะไรเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะก็จะชินไปเองเวลาที่อยู่ vietnam ไปสักวัน2วันในเรื่องของมิจฉาชีพค่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆอันนี้ไม่ต้องอย่าไปกังวลมากนะถ้าเราไปเที่ยวเนี่ยเราคงไม่ต้องมานั่งพะวงอะไรขนาดนั้นนะคะก็ให้เราระวังแค่ว่าแบบทุกๆที่มันอาจจะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเหมือนกันหมดนะคะในเรื่องของมิจฉาชีพเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็แค่เอามาเตือนนะแต่ก็คงไม่ได้แบบว่าต้องให้คุณมานั่งคอยแบบระวังตลอดเวลาถ้างั้นไปเที่ยวมันคงไม่มีความสุขนะคะต้องให้ระมัดระวังแค่นั้นเองก็คือเตือนไว้ส่วน vietnam เนี่ยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของรสชาติอาหารเนี่ยเขาจะเป็นรสชาติอาหารที่ไม่จัดเลยก็ต้องบอกว่าเป็นรสชาติอาหารแบบจืดๆแล้วก็เขาจะชอบทานชาเป็นหลักก็คือในทุกๆมื้อเนี่ยเขาหลังจากทานอะไรเสร็จเนี่ยเขาก็จะทานด้วยชาแล้วเราก็รู้สึกสังเกตได้ว่าคนในบ้านเมืองเขาเนี่ยจะไม่ค่อยอ้วนเขาจะทานผักเยอะนะคะเขาจะแบบหุ่นเขาจะดีกันหมดเลยอะแล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่ไปถึง vietnam แล้วและตัวเองเตรียมซิมจากไทยไปนะคะเพื่อที่จะไปเปลี่ยนแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตได้แนะนำว่าให้ดูให้ดีนิดนึงเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเตรียมไปแล้วอะค่ะซื้อจากที่เมืองไทยไปแล้วเตรียมไปใช้ที่นู่นปรากฏว่ามีปัญหาค่ะหลังจากที่ใส่ซิมไปเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi ได้นะคะก็สุดท้ายก็ต้องไปซื้อซิมที่นู่นอยู่ดีอันนี้เป็นประสบการณ์ที่เราเคยเจอมานะเราแบบเตรียมซื้อจากเมืองไทยไปเลยแต่เวลาไปถึงใช่ไหมคะก็กลายเป็นใช้ไม่ได้นะคะไปซื้อเขาปุ๊บใส่ซิมปึ๊กเน็ตเด้งมาเลยทันทีนะคะก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เจอมาก็เลยเอามาแชร์นะคะอยากจะให้หลายๆท่านเนี่ยจะได้เตรียมตัวเตรียมพร้อมกันได้ถูกสำหรับการที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว vietnam การแลกเงินคืนนะคะหลังจากที่เราเดินทางท่องเที่ยวไปหมดแล้วเนี่ยช้อปปิ้งไปหมดแล้วแล้วเงินเหลือค่ะ ถ้าเรามาแลกเป็นเงินไทยค่อนข้างจะขาดทุนเยอะนะคะ ถ้าแนะนำว่าแลกเตรียมเงินไปเท่าไหร่เนี่ยใช้ให้หมดที่นั่นไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าคุณเอากลับมานะคะ มาแลกทีก็จะขาดทุนเยอะกว่าตอนที่เราเตรียมเงินไปนั่นเองนะคะ ก็ฝากไว้เผื่อท่านใดเนี่ยกำลังเตรียมตัวไปท่องเที่ยวนะคะ จะได้เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ให้พร้อมสำหรับการเดินทางค่ะ และนี่ก็คือประสบการณ์จากการที่เราไปเที่ยวเวียดนาม 3 วัน 2 คืนมานะคะ แต่ว่าไปกับทัวร์ก็ค่อนข้างสบายแหละ เพราะว่ามีรถที่รับส่งเราตลอดเวลานะ เราไม่ต้องแบบเดินไกลไม่ต้องไปจอดไปหาที่ไหนอะไรยังไงนะคะ เขามีเตรียมให้เราพร้อมหมดเลยนะคะ จากที่หนึ่งไปเที่ยวอีกที่หนึ่งลงตรงนี้ขึ้นตรงนี้ กินข้าวตรงนี้ทุกอย่างเป็นเวลาให้เราหมด แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ยังมีเวลาให้เราได้ท่องเที่ยวเก็บภาพเก็บบรรยากาศอะไรได้ตามปกติเลยนะคะ ก็ถือว่าดีเหมือนกัน <laughs> เรียกว่าสำหรับใครที่ต้องการจะไปแบบด่วนๆขี้เกียจคิดแผนตัวเองค่ะว่าจะต้องไปเที่ยวไหนอะไรยังไงเนี่ยก็แนะนำไปกับทัวร์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สะดวกนะคะ ง่ายเขาเตรียมอะไรให้เราทุกอย่างนะคะ ผ่านตม.ผ่านนู่นนี่นั่น ทุกอย่างทำให้เราเบ็ดเสร็จหมดเลย ก็นี่ก็คือประสบการณ์ทั้งหมดที่เราไปเที่ยวมาแบบ 3 วัน 2 คืนนะที่เราพอจะมองเห็นแล้วก็สรุปมาให้ทุกๆท่านได้ชมกันนะคะสำหรับท่านใดที่มีประสบการณ์การไปเที่ยวแล้ว และมีข้อแนะนำหรือว่าความคิดเห็นอะไรยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้จะได้มาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์กันนะคะสำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ